โอ้โหลงพาร์ทได้ดีจริงสวยมาก
ตัวนี้มันนิ่งมากเลยพี่ไม่ใช่ฝีมือผมนะต้องยกให้เครื่อง เพราะผมดูในเน็ตฝรั่งมันเล่นมันก็นิ่งครับ
มีตัวเดียวใช่ไหม หิ้วมาตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ครับโอ้โหกล่องมัน airline เขาแทบไม่ให้ขึ้นแล้วพี่
หรอกองใหญ่เหรอ
ใช่ครับขนาดตอนนั้นผมใช้ตั๋ว ID นะ
อ๋อ
ผมเป็นน้อง TG เก่าอะไรเงี้ยพี่ก็
อ่า
เอามาที่ station ก็ถามอะไรคะน้อง ครับพี่
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ทีจีแล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้วลาออกแล้วครับ
อ๋อ ไปไหนอ่ะ <laughs>
อีกรอบหนึ่งต้องลงแล้วครับแบตเริ่มอ่อนแล้ว
สวยสวย โอเค ถ้าไปแล้วเครื่องบินเล็กบินยากกว่าเครื่องบินใหญ่เยอะเลยนะ ต้องใช้ skill เลยนะ โอ้โหสวยมาก ลำนี้ wingspan เท่าไหร่ฮะกลางปีก
450ถึง480อะผมจำไม่ได้ใช่ครับ
มิลลิเมตรใช่ไหม เล็กมาก บินประมาณ5 นาทีได้ไหม
10ครับ
10 นาทีเลยนะโอเค